ค่ะมื้อนี้นนทิยากับภาพพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาตามแนวทางของพ่อคนขายถ่านนะคะ เลขภูมิพญาจอมปลวกอยู่หน้าเพิ่นนะคะ มือว่านนี่นะคะ เพิ่นเอาแนวทางมาลงแบบด่วนๆนะคะ ไปเห็นเป็นหกสองกับห้าสองกับสามสี่นะคะ เพิ่นบอกว่าเน้นหกสองห้าสอง เลขล่างออกข้างบนสองศูนย์เก้าข้างล่างออกหกสองนะคะ มาตรงๆนะคะ สุดยอดอีหลีนะคะ สำหรับงวดนี้มือนี่พ่อเราไปเห็นอีกแล้วนะคะ สามโตกับสองโตนะคะงามๆชัดๆเพิ่นบอกว่าจะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ
ครับ
พ่อหมู่บ้านแนวทางของพ่อเอามาลง มันออกเลขเล่าไหมคะพ่อ
ครับ
ออกเลขเล่าวันพุธหกสองกับหาสองมันออกหกสองลางตรงๆเลยค่ะพ่อพ่อโชคดีอยู่วะค่ะ
พ่อบ่ได้ถึงแล้วมันอะไรอันแม่นปัดไอ้ที่นั่นล่ะ บ่
<laughs> พ่อว่าเพื่อมันออกเล่ามาด่วนๆออกยี่หลีตรงๆเลย
บ่ได้
ออกข้างล่าง
ว่า อันใดมาอันใดควรไปพุ่นก้อนรถเดี๋ยวได้ก็ได้
เอา อืมบางครั้งหนูก็ว่าอยู่ต่องวดเลขพ่อมันออกเล่าเราใกล้ๆมันชอบออกไทยหนูก็ว่าอยู่แม่นอีหลีเนาะ
ครับจังว่าล่ะล่ะ
ก็มี เอฟ ซี เพิ่นโชคดี เพิ่นก็ซื้อบ่ซื้อหลายเด้อค่ะ เลขลาวมันบ่คือเลขใหญ่ผู้ละห้าบาทสิบบาท ก็โอนเงินมาฝากให้ค่ากับข้าวคุณน้อยสองร้อยคุณนวลนภาหนึ่งร้อยนนทิยาสองร้อยแม่สดศรีหนึ่งร้อยคุณบุญมีหนึ่งร้อย คุณทิพวรรณสองร้อยคุณช่อเพชรสองร้อยเป็นเงินพันเอ็ดหลังจากสัมภาษณ์แล้วเดี๋ยวนนทิยาจะโอนให้เด้อค่ะพ่ออวยพรให้ เอฟ ซี แน่
โอ้ยอันโชคดีก็ต่อไปเด้อให้มีหมันไปตลอดให้มันเวน สะพานบุญในช่วงที่ละเดี๋ยวได้ก็ได้ขอได้ค่าผึ่งค่าเทียนก็ให้โชคดีโชคดีเด้อ
ค่ะ
เอฟซีทุกคนกัน
ค่ะ อัน เอฟ ซี ว่า พ่อคนขายถ่านอันเว้าดังๆได้บ่เพิ่นบ่ค่อยได้ยินพ่อเว้าคอยจักหน่อยค่ะ อยากให้เพิ่มเสียงขึ้น เดี๋ยวนี้อยู่นาหรืออยู่ไสพ่อ
เขามาเฮียนแล้วครับ
อ๋อมาเฮียนแล้ว เว้าดัง
เขามา ฮอดบางใดนั่นล่ะก็เลยกดเบิ่งโทรศัพท์มันก็เลยเห็น เบอร์โทรขึ้นมาก็แล้วเอ้าบ่ได้ยินบ่
หนูโทรได้ครึ่งชั่วโมงแล้วล่ะหนูว่าสิโทรไป
อันนี้เมื่อ
บอกพ่อว่ามื้ออื่นมันเป็นวันศุกร์อยากให้พ่อไปเบิ่ง เลขอยู่พญาจอมปลวกให้แหน่เพื่อเป็นแนวทางเล่าให้ เอฟ ซี นะคะหนูก็เลยโทรไปพ่อบ่รับหนูเลยว่าง
ครับตอนนี้ก็เริ่มมือนี้ก็เลยเรื่อยๆขึ้นไปซองเบิ้ง
ค่ะ ไปแล้วบ่พ่อ
ไปแล้วมื้อนี้ขึ้นไปซองอีกนะว่าท่านหาได้โชคเลยลาภหาได้โชคเลยหมันว่าท่านฝากเยอะที่แน่ว่าท่าน
ค่ะ
ขึ้นไปก็เลยไปนั่งพิจารณาเบิ้งเป็นเรื่องตัวเลข
ค่ะ ค่ะ
นี่สับตัวน้ำเด้สามตัวก็มีสามตัวก็มีเด้มันจะเป็นเลขคล้ายตัวเก้านี่แหละแต่ว่าเอามันจะเป็นตัวรางมันจะเป็นหกเด้
ฮะ อืม
มันจะเป็นหกสามห้า
หกสามห้า
อีกสองตัวนั้นเห็นงามหกเจ็ด
หกเจ็ด
เออเห็นจำนั่นแหละเป็นไปเบิ้ง
ชัด
ช่วงนั้น
ชัดคือเก่าหั่นบ่ค่ะพ่อ
ปลายสาม ชัดตัวเป็นไปยังเงินหกเจ็ดยังเจออันมึงตึงอยู่
อืมอืมก็ให้นนทิยาตัดคือเก่าหั่นบ่ค่ะ
ครับตัดที่เก่านั่นแหละ
ตัดเป็นหกสาม หกห้า สามห้ามันบ่ค่ะพ่อ
สามห้าสามหกเป็นกันนะ
อ๋อสามห้า อันนี้หนูเขียนเป็นหกสาม
ครับมันจะทับกันไปโลด
ค่ะ ให้เพิ่นกลับเอาค่ะ
อันหกเจ็ด
เขียนกลับให้เพิ่นมันสิเป็นเลขหลายตัว
ครับไปพนันไปพิจารณาอีกทีนึง
ค่ะ ก็สิเขียนว่าไปกลับบนล่างเพื่อมันไปลาวเพื่อไปไทยเนาะค่ะ
ครับมันก็จะไปได้ทั้งสองฝั่งนั่นแหละ
ทั้งไทยทั้งลาวเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เพราะว่าแต่ว่า
ฝากได้ที่มาเด้อบัดนี้ก็ได้
แต่ว่านนทิยาเขียนว่าเป็นงวดวันที่หนึ่งมีนาแต่ว่าเฮาสิลงไว้ว่าไปได้ทั้งเท่าทั้งไทยทั้งลาวไปกลับ
เป็นแนว
ไปกลับบนล่าง แต่ว่าเลขลาวพ่อบ่ได้ซื้อมันบ่ค่ะ
บ่เขาด้านพี่น้องก็บ่ได้บอกไผก็บอกด้านนนทิยาน่ะก็ทำมาแล้วก็บ่ได้สน
อืม
เขาเจ้ามาพร้อมลงมาอยู่บ่ได้ซื้อนำเขาเจ้า
อืม
ก็บ่คิดแต่ก็ก็ว่าบอกไปแล้วก็จักมันสิออกตัวใดเนาะ
ค่ะ เพราะว่า
ก็บ่ได้ตาม
พ่อว่าเลขหกสองห้าสองหกสองชัดว่าซั่นสามสี่บ่ปานใดว่าซั่นโอ้ยออกหกสองเลย
วันนี้ผมว่ามักคักอยู่หกเจ็ด
อ๋อมักหกเจ็ดบ่ค่ะ
แม่นเลขสองสองตัวนั่นน่ะ
สองตัวเน้นหกเจ็ด
อยู่ซื้อน้องเพิ่นลองเบิ่งอยู่ดอกจักสิจักซ่าลองเบิ่งอยู่
เราเมื่อคืนนี่ฝันดีบ่ค่ะพ่อ
ฝันดีจ้ะ
ฝันว่าจังไดค่ะ
ฝันดี ฝันว่าได้บ้านแหดักป่าไว้
ค่ะ
แสดงว่าฝันแหดักป่าว่าจะเห็นงูแต่กันฝันเห็นงู
อืม
ได้ยินแต่ฝันเห็นงู
ฝันฝันเห็นงูมีโชคเลยพ่อ
แม่นเห็นงูกันพ่อหน่อยๆเดี๋ยวเห็นกำลังอยู่ความตั้งก็ถอยกับเพื่อนอีก
ค่ะ
แต่จังว่าปันงูยามใดก็เข้าทุกเที่ย
สรุป อืม
เลข
แล้ววันฝันว่าไปบ้านแหได้ปลาบ่พ่อ
ไปดักปลากำลังสิลงมาพอดี ว่ามันต้องบนบ่บนกระล่างล่ะเลข สุด
อืม
ที่ให้ไป
สรุปว่าแนวทางของพ่อคนขายถ่านนี่เอามาแบ่งปัน เอฟ ซี เพื่อมันไปเลขลาวอีก ไปเห็นมาชัดๆเป็นเลขหกสามห้าแล้วก็หกเจ็ด หกสามห้านนทิยาตัดให้หกสามหกห้าสามห้าเลขนี้สามารถไปได้ทั้งไทยทั้งลาวไปกลับบนล่างนนทิยาลงถูกบ่ค่ะพ่อ
อยู่ครับ
อืม เลขลาวมันก็มักออกแต่โตเก่าๆเนาะ โต
ครับเห็นว่าแต่สามเจ็ดกันยังเที่ยวออกดูดู
แม่นสามเจ็ดออกแล้วออกอีกศูนย์เก้าเนี่ย ศูนย์เก้าเลขบ้านหนูออกสามสี่เที่ยแล้ว
ศูนย์เก้านี่มันส่วนมากมันจะเป็นเลขในปีใหม่เลขมันบ่บ่ออกได้ได้ปีใหม่
ออกแต่ ค่ะ
เป็นจะออกออกสองศูนย์เก้า
ค่ะ
ปีไก่ อันนี้มันออกก้อนเนี่ยนี่หกห้า ห้าหกสามนี่เบิ่งอยู่ในเขียนไว้นี่มันที่ออกเป็นเลขตัวเก่าเดือนมีนานี่แล้วมันที่สิบหกถ้าออกก่อนแล้ว
อื
มันออก
ม ก็บ่แน่เลขลาวตอนนั้นออกห้า
ก่อน
ห้าห้าสองแปดหรือห้าหยังน่ะเลขไทยก็ยังมาออกอีกออกสามโตเลยมันก็เคยมาออกเลขไทยแล้วก็ออกเลขลาววนไปวนมา
ออกคิดกันทีละแต้มอันผู้เขาเจ้าขายก็ว่ากันทีละแต้ม
แม่น
กลับไปกลับมา
แม่นค่ะ อ้าวขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี นะคะให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพ่อคนขายถ่านนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กับพิจารณานะคะเลขพ่อคนขายถ่านนี่ เดี๋ยวใกล้ๆมือเลขออกนนทิยาจะสรุปให้ว่าเลขพ่อคนขายถ่านจะมีจักคลิปกันแน่นะคะเราคลิปใดไปลาวคลิปใด น่าจะไปไทยเดี๋ยวจะวิเคราะห์ให้นะคะเพราะว่าน่าสนใจเพราะว่าคนคนนี้เข้ามาถ้าลำเลียงนี่สี่งวดไปน้องนุ่น
สี่งวด
เขารัฐบาลไทยสี่งวดแต่ว่าเขาลาวนี่กับ
หลายงวด
สี่ห้างวดคือกันนะคะ
หลายงวดอยู่
แต่ละงวดภายในสิบห้ามื้อนี่เลขมันจะออกเที่ยหนึ่งสิบห้ามื้อรัฐบาลไทยแต่ว่ามันก็ไปลาวหลายเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ให้แล้วก็จะมาสรุปให้ว่าเลขพ่อคนลาวมีจักคลิปคลิปใดเข้าลาวคลิปใดมีทางเป็นไปได้ทางไทยไปตรงกันกับอาจารย์นั่นอาจารย์นี่บ่จะมาวิเคราะห์ให้เพราะว่าคนคนนี้น่าสนใจนะคะภูมิอยู่หน้าเพิ่นคนก็ไปเบิ่งหลายก็บ่แม่นว่าจะไปเห็นเลขทุกคนนะคะบางคนก็เห็นแต่ว่าเห็นมันบ่ออกไหมคะแต่ว่าพอ เอ่อคนขายถ่านนี่เพิ่นก็อาจจะมีเส้นจักหน่อยเพิ่นก็บ่ได้ฐานะดีเด้อค่ะฐานะเพิ่นก็ ปานกลางนะคะเลี้ยงหลาน แล้วก็เมียเพิ่นก็ตายหลายปีแล้วนะคะ อาจจะภูมิอาจจะสงสารเพิ่นนะคะตามที่นนทิยาว่าน่าจะสงสารเพิ่นก็เลยให้เพิ่นเห็นตัวเลขเอามาแบ่งปัน เอฟ ซี นะคะสรุปว่าในคลิปนี้แนวทางของพ่อคนขายถ่าน ไปเห็นเลขงามเลขชัดอยู่พญาจอมปลวกอยู่หน้าเพิ่นนะคะ เลขภูมินะคะ เป็นหกสามห้านะคะ กับหกเจ็ดตัดลงมาจะเป็นหกสามหกห้าสามห้านะคะเพิ่นบอกว่าไปได้ทั้งไทยทั้งลาวทั้งหมดทั้งมวลนี่ให้ไปกลับบนล่างนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี กับพิจารณานะคะนนทิยากับทายถ้ำให้เป็นแนวทางนะคะ ออกบ่ออกบ่มีผู้ใดรู้นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพ่อคนขายถ่านนะคะ